สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วในช่วงโชว์ของนะคะ วันนี้ติดตามกันว่าเราจะทำสินค้าเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของเกลือ essential หรือว่าเกลือเม็ดใหญ่นั่นเองนะคะ ร้านสปาส่วนใหญ่จะเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกกลุ่มเกลือ เพราะว่าหนึ่งเอาไปแช่อาบก็ได้นะคะ หรือว่าไปแช่เป็นมือเท้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่าแต่ละสูตรของ THAICREAM เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันสูตรแรกก่อนเลยนะคะ วันนี้ THAICREAM จะเสนอ สูตร ยูคาลิปตัสนะคะ ยูคาลิปตัส essence salt นะคะ ตัวนี้เป็นเกลือเม็ดใหญ่ ส่วนใหญ่ร้านสปาให้ความนิยมกับกลิ่นนี้มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ลักษณะของตัวสินค้าเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสีฟ้า นะ แล้วก็ลักษณะของเกลือเนี่ยจะเป็นเกลือเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา อันนี้เดี๋ยวช่วยพูดก่อนว่ามันช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง คือหนึ่งเกลือพวกนี้มันช่วยในเรื่องของการทำความสะอาด แล้วก็เหมือนกับการปรับสมดุลให้กับร่างกายนะคะ บางทีร่างกายเหนื่อยๆมาอะไรเงี้ย แช่อาบด้วยพวกเกลือพวกนี้ก็คือจะช่วยทำให้ร่างกายดูสดชื่นขึ้น กลิ่นก็จะแบบว่า เย็นๆอะไรเงี้ย เหมือนเมนทอลนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้รับรองแช่ไปแล้วฟิน ฟิน ฟิน นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาผสมให้ดูว่า ลักษณะของเกลือที่ผสมเป็นน้ำไปแล้วเนี่ยลักษณะสีจะเป็นยังไงนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือจะเป็นแก้วแบบนี้ เราใช้น้ำอันนี้เลยกัน แอบมีแบบดอกกุหลาบนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็จริงๆส่วนใหญ่ถ้าใช้ในร้านสปาค่ะ เขาจะใช้เป็นใช้อ่างเนาะ แต่ว่าน้ำเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าอ่างเล็กอ่างใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าร้านสปาทั่วไป ไม่ใหญ่มากก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราจะเทสให้ดูเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบฟ้าๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราใช้อันนี้คนละกัน ลองสังเกตว่าพอเกลือมันละลายแล้วอะค่ะ น้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้ สวยมาก แล้วเวลาที่เราเอามือแช่ลงไปเงี้ย มันก็จะรู้สึกแบบเย็นสดชื่น ไม่ได้แบบเย็นจนหนาวขนาดนั้นนะ อย่างนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้เกลือมันละลายไปแบบ อันนี้สูตรที่หนึ่งผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สอง เป็นลาเวนเดอร์ค่ะ ลาเวนเดอร์ เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน คือเหมือนอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์มากแบบ เออ สุดยอดนะคะ ตัวนี้ลักษณะเกลือเป็นสีสีม่วงนะคะ ลักษณะเม็ดเกลือเหมือนกันกับตัว Essential Eucalyptus นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะสรรพคุณของเขาก็คือช่วยแบบว่าให้ relaxing ก็คือแบบว่าเวลาลงไปแช่อะไรเงี้ยก็รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูว่าสีมันจะเป็นยังไง ก็ใช้น้ำนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ก็จะใส่เกลือลงไป แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเขาจะเตรียมน้ำไว้แล้วอะค่ะ แล้วก็เราก็แค่เทเกลือลงไป แล้วก็ให้มัน ให้มันละลาย แล้วก็ลงไปแช่ แต่ว่าถ้าเป็นเกลือเม็ด essential อันเนี้ยไม่แนะนำ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาไปใช้ขัดนะคะ เอาไปใช้เอาไว้ใช้แช่ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ขัดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเสนอตัวพวก deep salt หรือว่าเป็นพวกเกลือสครับทั่วไปนะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือไว้สำหรับแช่อาบได้เหมือนกัน ก็อย่างที่บอกค่ะสรรพคุณ relax กลิ่นเขาอะมันช่วยเหมือนแบบทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แบบเหนื่อยจากการทำงานมาอะไรอย่างเงี้ย ต้องการความสดสดชื่น ก็สูตรลาเวนเดอร์ค่ะแนะนำ ถ้าอยากได้แบบว่า fresh fresh หน่อยเย็นๆนะ ก็คือจะเป็นยูคาลิปตัสนะคะ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็นกลิ่นแลม lemongrass ก็คือตะไคร้หอมนั่นเอง ส่วนตัวชอบกลิ่นนี้ที่สุดนะคะ เหมือนแบบตะไคร้ที่เอาไปทำต้มยำอะประมาณนั้นอะเออนะคะอ่ะลักษณะตัวนี้เป็นสีเขียว ลักษณะเม็ดเหมือนกันนะคะสรรพคุณของตัวนี้อย่างบางคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวหรือว่ากลิ่นเท้าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ตัวนี้จะช่วยดับกลิ่นได้ดีนะคะ เรามาดูกันว่าสีเขาจะเป็นยังไง จริงๆการเลือกใช้ Essential คือขึ้นอยู่กับกลิ่นที่ชอบที่ชอบอะค่ะ แล้วก็ความความชอบส่วนตัวเนาะ บางคนไม่ชอบยูคาลิปตัสก็มีอย่างนี้ อ่ะแล้วก็หมุนไปเหมือนเดิม อันนี้ออกนะเป็นสีเขียวนะคะ แบบนี้ เป็นไงบ้าง อ่ะ สรุปกลิ่นถ้าเป็นยูคาลิปตัส อันนี้ต้องคนที่ชอบความสดชื่นนะคะ ก็คือเลือกเป็นยูคาลิปตัส แต่ว่าถ้าคนชอบกลิ่นแบบ relaxing แนะนำเป็นลาเวนเดอร์ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าหรือว่ากลิ่นตัวแนะนำเป็นอ่าตะไคร้หอมนะคะ อันนี้ช่วยได้สนใจสั่งซื้อเข้าไปที่ แอท THAICREAM นะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการสอบเอ่อรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำให้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท THAICREAM ดอท คอม นะคะ หรือว่าช่องอีกช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็น ไอ จี YouTube นะคะ ถ้าใน YouTube เราก็จะมีคลิปสาธิตต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้เลยสำหรับวันนี้จบแล้วกับการโชว์ของของเกลนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ